สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมีนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกและเกิดในลัคนามีนท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ ชาวราศีมีนทุกท่านคะในช่วงวันที่1-15 ธันวาคม ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างมารับฟังกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะและจะบอกด้วยนะคะว่าช่วงนี้ท่านสามารถ ช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีโชคมีลาภด้านใดบ้างไหมนะคะอาจจะเป็นด้านการงานหรือว่าการเงินหรือว่ามีข่าวดีอะไรเข้ามาบ้างหรือเปล่าเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรก ช่วงนี้นะคะชาวราศีมีนท่านจะมีการจบจากอีกอย่างเพื่อเริ่มต้นทำอีกอย่างค่ะอาจจะเป็นการจบจากโปรเจกต์เดิมเริ่มต้นทำโปรเจกต์ใหม่หรือว่าจบจากงานเดิมเริ่มต้นทำงานใหม่เช่นรับเหมาต่อเติมรับช่างรับเหมาต่างๆนะคะท่านอาจจะมีการจบจาก งานเจ้าเดิมต่อด้วยงานเจ้าใหม่คือพูดง่ายๆปัญหาที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาท่านจะแก้ไขได้ในช่วงนี้นะคะที่สำคัญคนจะพูดถึงท่านในมุมที่ดีๆบ่อยขึ้นช่วงนี้คนจะจับจ้องและชื่นชมท่านเพิ่มมากขึ้นค่ะ ท่านจะมีชื่อเสียงจากงานที่ท่านทำนะคะไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามหรือว่าสายงานอะไรก็ตามบางท่านจะมีชื่อเสียงจากการแก้ไขกับปัญหาที่สำคัญสำเร็จท่านจะมี connection เพิ่มขึ้นและจะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านในภายภาคหน้า จะมีคนเข้ามาให้โอกาสค่ะ มีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆจะมีงานใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่เข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบบางท่านนะคะจะได้เริ่มต้นลงมือทำในสิ่งที่ท่านอยากทำมานาน ไอเดียใหม่ๆจะเกิดขึ้น ช่วงนี้ท่านใดที่ทำงานประจำนะคะเตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆค่ะเพราะงานของท่านจะเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ งานจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา งานบางงานท่านไม่คิดว่าจะได้ทำกลับได้ทำ จะมีงานที่คาดไม่ถึงเข้ามา บางงานท่านต้องบางครั้งบางช่วงท่านต้องหยุดงานบางงานเอาไว้ก่อนเพื่อหันไปทำงานอื่นที่สำคัญและเร่งด่วนกว่า จะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามานะคะในช่วงนี้ งานด่วนก็ด่วนจนท่านแทบตั้งตัวแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวค่ะงานยุ่งมากเวลาส่วนตัวจะลดน้อยลงท่านจะมีการติดต่อกับคนอื่นๆบ่อยขึ้น ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อประสานงานช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะคะจะมีอุปสรรคและติดขัดอยู่บ้างแต่ไม่ใช่เรื่องที่ท่านแก้ไขไม่ได้ ต้องติดติดขัดขัดนิดนึงไม่ค่อยจะราบรื่น มากนักฉะนั้นช่วงนี้ขอให้ท่านมีสติและมีสมาธิในการทำงานให้มากๆแต่ว่าอย่าได้กดดันตัวเองค่ะให้ทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบงานไหนที่สำคัญให้เร่งทำให้เสร็จอย่าประมาทการทำงานโดยเด็ดขาดหากงานเยอะเกินไปถ้าท่านกลัวว่าท่านจะทำไม่ทัน ถ้าท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครได้ให้ท่านเร่งเอ่ยปากนะคะบางเรื่องอย่าเหนื่อยคนเดียวเพราะช่วงนี้ท่านยังคงมีคนคอยช่วยเหลือค่ะ โดยรวม การงานนะคะงานเพิ่มขึ้นต้องแบกรับภาระแต่สุดท้ายแล้วท่านจะทำงานสำเร็จแต่กว่าจะสำเร็จท่านก็เหือดขึ้นคอกันเลยทีเดียวค่ะท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ช่วงนี้จะมีงานที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามานะคะ และท่านจะได้สัมผัสกับงานเร่งงานด่วนด้วยเช่นเดียวกันเหนื่อยหน่อยแต่ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆช่วงนี้นะคะชาวราศีมีนท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านขยันโปรเจกต์และไอเดียเยอะมากๆเป็นช่วงที่ท่านอยากทำนั่นอยากทำนี่อยู่ตลอดเวลาบางท่านก็อยากจะมีอาชีพเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาท่านจะเริ่มเอาจริงเอาจังกับชีวิตมากขึ้นหากทำมาค้าขายท่านก็เริ่มมองหาตลาดใหม่ๆหรือว่าจะมีการตัดสินใจนำสินค้าใหม่ๆมาทดลองขาย ระวังการนัดหมายต่างๆจะมีการเลทเลื่อนล่าช้านะคะชาวราศีมีน ทั้งหมดทั้งมวลเรื่องการงานที่บอกมานี้ท่านจะได้สัมผัสอย่างแน่นอนขึ้นอยู่กับว่าจะตรงกับท่านในข้อใดหรือว่าท่านทำงานในรูปแบบใดเท่านั้นเองค่ะ มาที่การเงินของชาวราศีมีนกันบ้าง การเงินของท่านในช่วงนี้ นะคะไม่น่าวิตกกังวลใจเพราะท่านจะมีรายรับเพิ่มขึ้นท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษหรือได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ค่ะเงินบางอย่างท่านไม่ได้คาดหวังแต่กลับได้เงินนั้นมามีดวงได้เงินจากการแก้ไขกับปัญหามีโชคลาภจากการเจรจาต่อรองปากจะให้โชค หากท่านมีรายรับเพียงช่องทางเดียวนะคะท่านก็ไม่ถึงขั้นเงินขาดมือแน่นอนเพราะท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือแก้ไขกับปัญหาด้านการเงินได้เสมออีกต่างหากช่วงนี้นะคะชาวราศีมีนหากท่านกำลังเจรจาเรื่องอะไรก็ตามขอให้ท่านพยายามนิดนึงนะคะท่านอาจจะเจรจาไม่สำเร็จในครั้งแรกแต่ขออย่าได้ท้อแท้และสิ้นหวังพยายามทำซ้ำ ครั้งที่2ครั้งที่3เพราะสุดท้ายแล้วท่านจะมีข่าวดีจากการเจรจาแน่นอนค่ะ ข้อดีนะคะท่านอยากกินได้กินสำหรับด้านการเงินอยากใช้ได้ใช้อยากซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้ท่านก็จะได้ซื้อ มาที่รายจ่ายของชาวราศีมีนกันบ้างนะคะ รายจ่ายของท่านในช่วงนี้ท่านมักจะหมดเงินไปกับเรื่องราวภายในบ้านจะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องหมดเงินไปกับรถและบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งและรายจ่ายใหม่ๆที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็มักจะเป็นรายจ่ายที่ท่านจำเป็นต้องจ่ายทั้งสิ้นเช่นซื้อสิ่งของเข้าบ้านตกแต่งบ้านตกแต่งสวน หากมีรถก็จะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องเสียเงินไปกับรถไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางจะเพิ่มสูงขึ้น ช่วงนี้ชาวราศีมีนเดินทางบ่อยขึ้นทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว หากท่านตั้งใจที่จะไปไหน ท่านจะได้ไปอยากจะซื้ออะไรให้กับใครท่านก็จะได้ซื้อเป็นช่วงที่ท่านเหนื่อยกับการทำงานแต่ว่าการเงินก็ถือว่าหมุนได้คล่องขึ้นมีข่าวดีด้านการเงินภาระค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นค่ะแต่ท่านจะสามารถบริหารจัดการได้แต่ก็อยากจะขอให้ท่านนั้นมีสติในการใช้เงินนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งใช้จ่ายตามใจตัวเองมากเพราะว่าช่วงระยะเวลานี้จะมีรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นและจะเป็นรายจ่ายที่ท่านจำเป็นต้องจ่ายไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านรถบุคคลภายในบ้านจะเกิดขึ้นแน่นอนในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคมนี้นะคะ มีเรื่องอยากจะขอเตือนชาวราศีมีนนิดนึงนะคะช่วงนี้อย่าไว้ใจคนมากจนเกินไประวังคนกลั่นแกล้งรังแกแทงข้างหลังคนทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียงมีคนนินทาลับหลังค่ะฉะนั้นขอท่านระวังแต่ว่า ไม่ต้องไปใส่ใจนะคะแต่ให้ระมัดระวังอย่าเชื่อใจคนอื่นมากจนเกินไปช่วงนี้ท่านจะได้เห็นธาตุแท้ของใครบางคนค่ะมาที่ความรักของท่านกันบ้างคนโสดช่วงนี้นะคะโดดเด่นขึ้นอยู่กับว่าท่านจะเปิดใจหรือไม่เท่านั้นเอง เพราะหากท่านเปิดใจก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาโดยเฉพาะคนที่มาจากโลกโซเชียลออนไลน์หรือว่าไปทำงานแล้วบังเอิญเจอกันหรือบางครั้งนะคะอาจจะเป็นการรอรถเมล์แล้วเจอกันโดยบังเอิญอาจจะเป็นไปได้คือพูดได้ง่าย บางครั้งสำหรับบางท่านก็จะได้เจอ คนที่ท่านอยากจะพูดคุยด้วยโดยบังเอิญนั่นเองค่ะส่วนท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วช่วงนี้ชีวิตคู่ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงมีโอกาสได้ไปไหนมาไหนด้วยกันแต่อยากจะขอให้ท่านจิตใจเข้มแข็งนะคะอะไรที่ผิดศีลธรรมห้ามทำโดยเด็ดขาด ถึงเวลาแล้วท่านจะรู้เองค่ะในช่วงระยะเวลานี้แหละมาที่สุขภาพของท่านกันบ้างช่วงนี้ระมัดระวังโรคประจำตัวต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบระมัดระวังการรับประทานอาหารด้วยนะคะอย่าตามใจปากมากนักโดยเฉพาะท่านใดที่ชอบรับประทานอาหารรสจัดหรือว่าสุกๆดิบๆฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะอย่าทำแต่งานเพียงอย่างเดียวโดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้ที่ทำงานหนักพักผ่อนน้อยและผู้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆนั่นเองค่ะขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุข คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้นนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ